สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขาจะมานำเสนอเมนูผัดกะปิลูกเหลียงใส่กุ้งสดนะคะ อันนี้แม่อ้อยใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามานำตัวพริกกะปิที่เราโขลกนะคะ นี่นะคะ เวลาผัดลูกเหลียงนะคะต้องผัดคล้ายๆสตอนะคะ คือเครื่องเขาต้องแน่นๆเยอะๆค่ะ อร่อยแน่นอนกระเทียมสองหัวนะคะ กระเทียมจีน ถ้าได้กระเทียมไทยก็จะอร่อยนะคะเผอิญหมดค่ะวันนี้ แม่อ้อยก็ใช้พริกสองกำมือเลยนะคะ วันนี้ ผัดรสจัดๆแล้วก็กะปิหนึ่งช้อนกระเทียมสองหัวนะคะน้อยใส่กุ้งลงไปเลยค่ะหกตัวค่ะ ระหว่างนี้แม่อ้อยก็จะปรุงเครื่องไปด้วยเลยค่ะเดี๋ยวกุ้งเขาจะสุกเกินไปชอบรสไหนปรุงได้ตามชอบใจนะคะ แต่ว่าระวังเค็มนิดนึง เพราะว่าเราใส่กะปิไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็จะปรุงด้วยนี้นะคะ ก็จะปรุงด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะนะคะด้วยน้ำตาล นี่นะคะ ตามด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแม่อ้อยใส่ลูกเหลียงแล้วก็พร้อมหอม อันนี้จะเป็นหอมแขกนะคะ หอมแขกใส่หกหัวเลยค่ะ แบบกินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยโหสุดยอดเลยนะคะเนี่ย เขาจะอร่อยมากเลยค่ะลูกเหลียงเนี่ย ออกจะมันๆน้อยใส่มะนาวไปหนึ่งชิ้นนะคะขอชิมรสชาติดูหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็สามารถลดลงได้นะคะค่ะในกะปิของแม่อ้อยนี่คือ จะเป็นกะปิอย่างดีนะคะ เขาจะไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ค่ะ แต่เวลาผัดเนี่ยเราต้องหากะปิที่ดีๆอร่อยๆนะคะ แล้วเขาจะไม่เค็มมากค่ะ แล้วจะมันจะหอมแล้วก็อร่อยนะคะ โอเค ปิดแก๊สได้เลยค่ะ รสนี้เลยค่ะ แซ่บเผ็ดสะเด็ด แล้วหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ